สวัสดีครับ ผมแอดมินเพจโลมาสีเทานะครับ วันนี้จะมาทำอะไรกินกัน เดี๋ยวจะได้เมนูอะไรมาทำมาให้ดูกัน เดี๋ยวติดตามชมนะครับ นี่ครับ ต้มไส้ไว้ประมาณ 15 ถึง 30 นาที เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำเมนูยำไส้อ่อนครับ อันดับแรกเราก็ต้องมีไส้อ่อนนะครับ ไส้อ่อนลวก แล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์ของยำนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวในการทำนะครับ เดี๋ยวจะใส่เนื้อบดละเอียดผสมลงไปหน่อยนึง สักพอประมาณ
ไม่ใช่แบบ ถ้ากินกับข้าวเหนียวต้องคั่วข้าวกันมาเลยเนี่ย เราข้าวคั่วได้
ไม่รู้ใช่กันไหม
ไม่ก็ได้ กินแบบเปรี้ยวๆ เออ ขวด กินเหลา ขวดบ้านนะ เรียนไหม น้อง ไอ้ดำ ดำ ดำ ไอ้บัว บัว บัว เอานี่ไว้กินเลย
ดูนี่ใจร้อนแน่ใจจับเนี่ย
ใช่ ไอ้วายเป็นเหมือนกันนี้นะนี่นะ ยังไงดีใหญ่ลงใช่ไหม มันเด็กเลย มันก็มันไม่หัว โอ้โห ก็มันทีไม่ได้เด็กกว่าทางเธอกัน นี่มั่งหนังโก้มั่งเด็กกลางกว่าเธอ
ใส่ทีละอย่าง
ไปเช้าเหรอ อยู่บ้านไม่ได้เลย เสียใจ อยู่บ้านไม่ออก
ต่อไปก็เป็นชูรสนะครับ ชูรสกับรสดี พอประมาณ คนเลย นี่เป็นแม่บ้านครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พอประมาณ น่ากินแล้วทีนี้ ลองชิมดู อร่อย นี่ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เมนู นี่น่ากินมาก รสชาติเข้มข้น อร่อย ได้ที่ ข้าวเหนียวเดี๋ยวไปซื้อ อันนี้คุณแม่ครับ
มาช่วยเด็กๆ ข้าวมัน
อันนี้เป็นสมาชิกทีมชิม ครอบครัวโลมาสีเทาครับ
อร่อยมาก
ได้ ได้หรอมัน
เอามาดำ
ได้หรอ อยากกินน้ำนะ
ลองดู กิน ไอ้ดำควรอีกปี เอาหมดกินเลย เอาไก่ย่างกินว่ากินเลย กิน เขาทำสุกแล้วลูก อร่อย <laughs> อร่อยไหม
เออ เครื่องใส่ตับกัน
ไว้ซื้อตับมากันแล้ว
ตับถึงโล มันเป็นแป้งตั้ง จุ่มตั้งมาปือ มากินขนมจีน นี่ไปเจอเดี๋ยวบอกกาไปไม่รอดเดี๋ยวนี้ไม่คนจีบจ้อง น้ำยาป่าพามาทางนี้ เรากินแต่เราสองคนน่ะ ใครไม่กินกับเราหรอก ปลาร้าน่ะ เนี่ย เออ นี่แหละ เนาะ ปลาร้าปลาเจ้า พี่ดมไม่กิน แม่กิน กะทิกระชาย แม่กิน พี่แนนกิน
มองแกไหมเนี่ย เห็นไหม
เอานะ กิน
กินของแบบนี้ก่อนนะ ยำมันเย็นแล้วไม่ใช่นะ
มีถั่วมีกุ้ง
เออ พอมึงยำมันตัวเดียว ตัวเดียว เขาดำแดง แต่ว่าตำมันจะกินมันเย็นกันได้กินแล้ว ก็อีกกินมันตำอยู่นะ
ไม่ใช่ข้าวคั่ว
ไม่ นี่ยำนี่ไม่ใช่ลาบ
น่ะ ตักได้เยอะ
ไม่ลาบเลย
เนี่ยกินกับจำมันพอดีเลย จะได้ จะได้
แม่กับมาอยู่แล้วนะ
เออ เรื่องมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นหนังบังคับนี่แม่ก้าบ้านอยู่หลวง
ถ้ามันเอากินกับข้าว
อ้าว เวียวเวียวนี่ตามมาเลย ยุงครบ
มันข้าวเหนียวยังเคยกิน
เนี่ยข้าวคั่วก็มีก็มี
ต้องคั่ว เออ นี่มันนี่ข้าวคั่ว แต่ว่าต้องคั่วก่อนอะไรอ้อมเหมือนกิน
นี่มาคั่วมาแต่
มันไม่อ้อมเลย มันรสชาติของไอ้อ้อม มันอยู่ได้เลยนี่ มันใหญ่มันปูนี่
เดี๋ยวมันอยาก
น่าจานนิดนั่น เนี่ยก็ใกล้ไปกันเลย กินอย่างนี้
แน่นอน กินข้าวสวย กินข้าวสวยกันวะ
เนี่ย ข้าวเหนียวไม่ได้เลยนะ ข้าวสวย
เออ ใช่ครับ
เราก้นโวยโวยโวย
แบ่งมาเลยเอาไหม
นั่นนะ คุณเหนียวด้านจริง เอากินไปที่ไปจ้ำไปกินดูกุ้ง
ทำไมเราว่าไม่ใช่กันเนี่ย ประมาณนี้เดี๋ยวเลย
ที่กลางเนี่ย
ในนั้นเนี่ย สิบปะ สิบปะ
และตอนนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะไปทำอะไรกันต่อก็ฝากติดตามดูด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ